ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับสู่มาเดน channel คอนเคยนะครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมกันกับ AFK Journey นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ AFK Journey ก็คือเรื่องของตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยนะ เพราะว่ามาช้านะ เอ้าขายอีกแล้ว ซื้อดีครับ <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับ สิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้คือตัวละครอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในตู้นะครับ นอกจาก collab เนี่ย มันจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ใครหลายคนอาจจะลืมไปนะ ผมเองก็มาช้านะก็คือแม่นั่นเองนะครับ แม่ Shemira นะครับ คือแม่ Shemira เนี่ย ต้องบอกว่า
May the spirits guide your path.
วันนี้เราได้มาหาแม่แล้วนะครับ เรามาดูว่าแม่จะเป็นยังไงนะสำหรับแม่ Shemira คือแม่ Shemira นี่เป็นตัวละครตัวสุดท้ายในซีซั่นนี้นะครับ เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะหมดประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับ
May the spirits guide your path.
ตัว นี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มาท้ายสุดแต่ว่าเด่นชิบหายและเก่งจัดๆนะครับ ต้องบอกว่าเกือบ top tier ที่มันมีมาในในในซีซั่นนี้เลยนะ
May the spirits guide your path.
เดี๋ยวนี้ ผมพามาแนะนำแล้วกันนะ ว่าไอ้แม่ Shemira เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องของ skill ความน่าเล่น แล้วก็การลงดัน การลง dungeon การเล่น PVP อะไรเงี้ยควรกดหรือเปล่ามาครับมาดูกัน คือต้องบอกว่ามาช้าแต่ว่ามานะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลายคนอาจจะกดไปแล้ว
May the spirits guide such kindness.
ก็ก็หลายคนแหละ ผมว่าใครที่กดไปแล้วนะ ครับ ก็ช่วยมาแชร์ข้อมูลกันก็ได้นะครับ
Call me beautiful?
ว่ากดแล้วชีวิตดีขึ้นไหมใช้ดีไหมหรือว่ามีอะไรที่คิดว่าอ่ามันก็ธรรมดางั้นๆเล่นตัวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ
Thank you.
ก็มาแชร์กันได้นะสำหรับแม่ Shemira มาครับ เรามาดูกันคือแม่ Shemira เนี่ยเป็นตัวละครเผ่า Graveborn นะใช่ป่ะเออ Graveyard ไม่ใช่นะ Graveborn นะครับเผ่า Graveborn เป็นเป็นเป็นคลาส S เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นธาตุเวทตีระยะ สี่ ช่องนะครับ เออ ตีระยะ สี่ ช่องเลยนะ คือแม่ Shemira นี่เอาเรื่อง story มี story นะครับทุกคนไปดูกันได้นะครับ ที่เพจ AFK Journey ที่เป็นเพจนะเพจ Official นะไม่ใช่กลุ่มเหมือนกันนะ มันจะมี story ของแม่ที่เขาลงมาด้วยนะ คือแม่เนี่ยเป็นแฟนกับนิรูนะครับ แล้วก็เป็นสามีภรรยากันนะครับ แล้วก็มีลูกนะครับ ลูกเขาก็คือเดี๋ยวน่าจะมาในซีซั่นหน้านะ ผมเดา <laughs> เดี๋ยวดูกันต่อไปนะถ้ามันมันจะปูเรื่องไปซีซั่นหน้าต่อ มา คือ ulti นะครับสำหรับสกิล Phantom Procession นะครับ เป็น ulti ที่ Passive เนี่ย มันจะ Summon Ghost ออกมานะครับ เพื่อที่ว่าจะเอามาทำลายศัตรูนะ ดู แอนิเมชัน
May the spirits guide your path.
เฮ้ยบึ๊บบึ๊บบึ๊บ เท่จัด
May the spirits guide your path.
เดี๋ยวนี้เกมเราสามารถดูแอนิเมชัน ulti ของบอสได้ไอของมอนของตัวละครได้แล้วนะครับ
May the spirits guide your path.
เออ คือมันจะเรียกมันจะเรียกผีออกมาเองนั่นเองนะ ผีที่เรียกออกมาจากไอ จาก Ghastly Tribute เนี่ยคือ skill บอกว่า passive นะครับมันผีที่ถูกเรียกมาจาก Ghastly Tribute นะครับจะเข้าไปทำลายเป็นบึมบัมบึมบัมนั่นเองไอ้ Ghastly Tribute นี่คือ skill นี้นะครับคือ skill สามเนี่ยมันจะมี skill ที่เรียกผีอยู่เดี๋ยวเรามาดู skill สามก่อนแล้วค่อยดู skill แรกนะครับเพราะว่า skill แรก skill แรกที่เป็น ulti เนี่ยถ้าเรามีผีอยู่นะครับที่ถูกเรียกจาก skill สามเนี่ยมันจะมาร่วมทำ damage ใน ulti นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดู skill สามก่อนเลยทั้งนั้น skill สามเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อตัวละครนะครับเมื่อเพื่อนในทีมนะมีเลือดหรือว่ามีโล่นะครับเสียเลือดหรือเสียโล่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเชมิล่านะครับก็คือเป็นตัวละครที่ชอบดูดเลือดศัตรูนั่นเองนะเป็นตัวละครที่ชอบกินเลือดเพื่อนเรา คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนเรานะครับเลือดหรือโล่นะ เสียหายหรือว่าสูญเสียไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของเชมิล่านะครับเชมิล่าจะเรียกผีออกมาหนึ่งตัวนะครับข้างๆตัวละครของเชมิล่านั่นเอง แล้วก็ไอ้ผีเนี่ยไอ้ ghost เนี่ยสามารถอยู่ได้มีได้ถึงห้าตัวด้วยกัน นะครับนอกจากตัวนอกจาก ultimate นะคือ ultimate เนี่ยมันจะเรียกน่าจะเรียกเพิ่มแหละแต่ว่า skill สามเนี่ยมันจะเรียกได้สูงสุดห้าตัวผีห้าตัวนะครับอันนี้คือ passive นะอ่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนเราใกล้ตายเอ้ยเลือดไหลนะครับเสียโล่ครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของเชมิล่าเมื่อไหร่ก็ตามผีออกมาหนึ่งตัวเลยนะอันนี้ดีมากสะสมได้สูงห้าตัวทีนี้ active ของ skill สามคืออะไรนะครับ เชมิล่าจะเสียสละเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำ True Damage อีกแล้วเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีแต่ตัวละครที่มี True Damage นะครับเป็นเป้าเดี่ยวนะนี้ damage ไปแล้วนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บของทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรู นี่แหละครับผมผมจะบอกเลยว่าเชมิล่านะครับเป็นตัวละครที่สามารถตีบอสได้ ตีบอสได้ด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเชมิล่ามันมาประมาณเกือบเป็นอาทิตย์แล้วแหละ ก็ที่ดูกันไปนะครับมีหลายตัวที่ตีบอสที่ใช้เชมิล่าตีบอสได้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามากดแล้วก็มา test กันแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ดูว่าบอสตัวไหนที่เล่นเชมิล่าได้บ้างนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเล่นได้หลายตัวเลยประมาณสองหรือสามตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับที่สามารถใช้เชมิล่าได้เพราะว่าทำ damage เป็น True Damage แล้วก็ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ damage อันเนี้ยไม่สามารถจะเกิน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มันมี cap อยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้โกงว้าวขนาดนั้นไม่ได้แบบเฮ้ยแม่งแรงชิบหายแรงเกินทุกตัวไม่ใช่นะครับ แล้วก็ถ้าเชมิล่าเนี่ยมีผีอยู่นะครับ ถ้าเชมิล่ามีผีอยู่ที่ summon ขึ้นมานะครับเชมิล่าจะอาจะฆ่าผีตัวนั้นตัวหนึ่งแล้วก็โจมตีศัตรูนะครับในระยะหนึ่งช่องนะทำ damage เป็น True Damage เหมือนกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้ผีหนึ่งตัวในการตีเหมือนกันนะนอกจากจะทำเป้าเดี่ยวแล้วยังใช้ผีหนึ่งตัวในการตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็น True Damage เหมือนกันเลยแล้วก็ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด เหมือนกันเลยดังนั้นแปลว่า skill เนี่ยมันมีสองฮิตนะคือฮิตแรกก็คือตีธรรมดาเป็น skill เป้าเดี่ยวและฮิตที่สองคือถ้าไม่ผีจะเอาผีไปตีด้วยหนึ่งตัว นะครับเอ้ยโคตรโหดอะโหดจัดนะ skill สามคือดูดีมากทีนี้เรากลับมาดู ulti กันนิดนึงนะครับ ulti นะครับ Phantom Procession อย่างที่บอกไปนะครับคือถ้ามีผีอยู่นะผีจะมาร่วมระเบิดบึมบัมบึมบัมนั่นเองนะซึ่งเชมิล่านะครับจะเรียกผีอีกสิบตัวดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่า skill สามเชมิล่ามีผีอยู่ห้าตัวบวก ulti อีกสิบตัวนะครับแปลว่าทั้งหมดสิบห้าตัวเนี่ยจะมารวมพลังกัน นะ จะมารวมพลังการระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยนะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วิระเบิดแบบ random เลยนะ คือตัวละครมีศัตรูมี ห้า ตัวแม่งระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไปเลยนะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งคือเดี๋ยวมันให้ดูวิธีเล่นได้นะฮะอย่างที่บอก แล้วก็ผีแต่ละตัวนะครับทำ damage ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะ เป็นทูเป็น damage ตรงนี้ไปไปนะครับ แล้วก็เชมิล่าจะ heal ตัวเองด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้นะครับ คือ damage บึ้มบั้มแล้วยัง heal ตัวเองได้ด้วย คือผมต้องบอกเลยว่าโหดจัดนะ แล้วก็ถ้าผีไปบึ้มบั้มเสร็จแล้วเนี่ย ผีจะกลับเข้าสู่ตัวละครเชมิล่านะครับ เชมิล่าจะ heal อีกครั้งหนึ่งนะครับ heal ขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่บึ้มบั้มได้นะครับ คือ heal แล้ว heal อีกอะ่ะ เออ ก็คือผีทำ damage ปุ๊บเชมิล่า heal เลย และอย่างหนึ่งคือถ้าผีกลับเข้าร่างปุ๊บเชมิล่า heal ต่อครับ เป็น damage ของ damage ที่ผีทำได้นะครับ โคตรโหดอะ่ะ แล้วก็ percentage ของผี damage เนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูโดนโจมตีครบ สิบห้า ครั้ง อ่า อันนี้คือ make sense ไม่งั้นแม่งโคตรโกง คือคิดดูนะครับ มันมีตรงนี้เพราะอะไร คือถ้าเกิดว่ามี monster ตัวเดียวนะ แล้วผีเราแม่งบึ้มบั้มไปแล้ว สิบห้า ทีเงี้ย มันถ้ามันไม่ติด cap ตรงเนี้ยระเบิด damage มันจะยิ่งรัวมาก เหมือนคนโดนปืนกลเข้าไป สิบห้า นัด ยี่สิบ นัดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าผีมันโจมตีครบ สิบห้า ครั้งแล้วในตัวละครตัวตัวหนึ่งนะครับ damage จะไม่จะจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage มันจะเบาลงไอตัวละครตัวนั้นที่มันโดนเนี่ยมันจะเบาลงนั่นเองนะครับ เออโหดจัดเลยอะ damage แรงมาก คือแค่ skill สองกับ skill สามนี่คือธีมของเชมิล่านะครับก็คือเป็นการเรียกผีมาโจมตีนั่นเองแล้วก็เป็นการดูดเลือด เป็นการเติมเลือดด้วยแล้วก็ชอบให้เพื่อนเสียเลือด เพราะว่าไอ้เรียกผีเนี่ยมันจะเรียกต่อเมื่อว่าเพื่อนเสียเลือด ห้าสิบ เลือดเพื่อนเสียเลือดหรือเสียเกราะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดเชมิล่านะครับอ่า skill สองอ่ะเชมิล่านะครับอ่าทำการเสียสละเลือด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในการเรียก Wailing Orb Wailing Orb นะครับซึ่งไอ Orb เนี่ยมันจะทำ damage นะครับทำ damage สี่ชิดสี่ทิศเนี่ยเห็นปะสี่ทิศทำ damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าทุกคนสังเกตนะครับ ulti เชมิล่านะ ก็มีการเสียสละเลือดใช่ปะวะ ผมจำได้คุณๆไม่มี คือ skill ไหนวะเสียละอ่ะ skill สองกับ skill สามเชมิล่าเนี่ยมันเป็นการเสียสละเลือดตัวเองนะ skill สองเสียสละเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ skill สามเสียสละเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยเวลาจะเรียกผีเนี่ยเรียกผีเงื่อนไขคืออะไรครับ คือถ้าเลือดของเพื่อนหรือเกราะของเพื่อนลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดเชมิล่าแปลว่าเชมิล่ามันจะเลือดลดเยอะมากนะครับ เพราะมันมี skill เสียสละเลือดถึง สอง skill เลย แต่นั้นเวลาเรียกผีเนี่ยมันเรียกออกมาถี่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเชมิล่าจะเลือดไม่เต็มนะ เงื่อนไขมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดเชมิล่านั่นเองนะครับ ดังนั้นผมว่าโคตรโกงโคตรแรงและเท่าที่ดูรีวิวนะ ตอนนี้ หนึ่งอาทิตย์เนี่ยแรงจริงแล้วก็ใช้ได้ดีจริงนะครับ มาอันนี้ก็คือ Passive นะครับ Passive ไทมิล่าจะเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ เออ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ Stack นะครับ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในระยะการต่อสู้นะครับ หลังจากที่ อ่า หลังจากที่ แล้วก็หลังจากที่ summon ผีมา สาม ตัวนะครับ Energy จะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นอีกเป็น หกเปอร์เซ็นต์เฮ้ย โหดจัดเลยอะนะครับ อ๋อ มันเพิ่ม energy นะครับ energy recovery from attack increase ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห แล้วแปลว่าปล่อย ulti ได้เร็วมาก อันนี้ไม่ได้เพิ่มโจมตีนะครับ ขออภัย คือเพิ่ม energy recovery เพิ่มอัตราการฟื้นฟู energy ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้า summon ผีครบ สาม ตัวเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบ max สุดเลยคือ ห้าสิบ energy เต็มเร็วมาก และ ulti มันแรงไงทุกคน ulti มันทั้งแรงทั้ง heal อะ เอาเรื่อง อ่ะ มาดูอาวุธกันบ้างนะครับ ทีนี้อาวุธของเชมิล่านะครับ ก็คือเมื่อไรก็ตามที่เชมิล่านะครับ ได้รับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือด นะครับ หรือเมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ผีเรียกออกมา maximum สูงสุดก็คือ ห้า ตัวนะ เงื่อนไขมี สอง เงื่อนไขก็คือ โดน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดหรือหรือนะครับหรือ หรือผีถูก summon ครบ ห้า ตัวนะครับเชมิล่านะครับจะเสียสละผี หนึ่ง ตัวในการสร้างโล่ไปแล้วเวลา ห้า วินาที นอกจากทำ damage แรงแล้วนะครับ แม่เชมิล่ายังสามารถสร้างโล่ป้องกัน damage ได้ด้วย ครบครันมากก็คือ damage แรง ยืนสนามได้ไม่ตายไว มีโล่ให้ใช้ heal ได้นะครับ แม่งเป็นตัว damage ที่โกงจัดนะเนี่ยเอาจริง เออ แล้วก็ถ้าโล่หมดเวลานะครับ ถ้าโล่หมดเวลาคือ ห้า วินาทีถ้าโล่หมดเนี่ย โล่มันยังทำ damage อีกอะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะ เอ้ย โหดชิบหาย และถ้าปลดถึงเลเวลสามนะครับ when ghost attack ก็คือเมื่อไรก็ตามที่ผีโจมตีศัตรูนะครับ ในช่วงที่เป็น ulti เนี่ย เมื่อชุบผีไปบึ้มบัมบึ้มบัมเนี่ย ถ้าปลดถึงเลเวลสามนะ นะครับ จะทำ damage เป็น true damage เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ของ เลือดของศัตรู โอ้โห คือผมบอกเลยว่า the attack also inflict ก็คือจะทำจะลดนี่นะ ลด max เอช พี ตั้งหาก คือถ้าจะให้โหดเลยอะตัวนี้ก็คือต้องปลดอาวุธแน่นอน แล้วก็ถ้าปลดอาวุธถึงขั้น สาม นะครับ ตีบอสแรงขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันจะให้ผีไปทำ damage เพิ่มขึ้นอีกเป็น true damage สามเปอร์เซ็นต์ของเลือดของศัตรูเลยนะ ในช่วง ulti อะและ ulti ของเชมิล่ามันปล่อยได้รัวด้วยไง เพราะเรา re energy ได้เร็วมากจาก passive อันที่สี่ skill ดีมากทุกคน แล้วมาดูอันสุดท้าย เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ศัตรูเพื่อนเราตาย ไม่ใช่เพื่อนเราหรอกเขาบอกว่าฮีโร่ก็คือน่าจะเป็นเพื่อนเราและศัตรูเรานะครับเชมิล่าจะเรียกผีเพิ่มขึ้นหนึ่งตัว เป็นเงื่อนไขทำให้ผีเต็มเร็วขึ้นไปอีกนะครับ คือ ไอเชมิล่าเนี่ยมันเก่งเพราะมีผีนะครับ ผีมันจะโจมตีผีมันจะไปทำ true damage อย่างเช่น skill สามเนี่ยมันจะใช้ผีหนึ่งตัวในการทำ true damage นะ ดังนั้นผีมันจะค่อยๆหายไปแล้วก็ค่อยฟื้นมาหายไปฟื้นมาเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าเราอัพถึงสุดเนี่ยเรียกผีได้เพิ่มหนึ่งตัวเนี่ยก็คือดีนะทำให้มัน mechanic และการใช้ skill ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โหดเลยเชมิล่า คือแค่อ่าน skill กับดู preview นะตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ ผมแนะนำว่าให้กด นะครับ แนะนำให้กดเลยเป็นตัวที่ดี มาเดี๋ยวเรามาดู กันต่อว่า skill มันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูทีนึง
May the spirits guide such kindness. May the spirits guide your path.
ไม่ใช่นี้ มา ทุกคนสามารถที่จะกด trial stage ดูได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบึ้มบ้าไหม มาดูกัน นี่ นะครับ เห็นไหมเชมิล่ามันจะค่อยตีใน skill skill ดึงนี่ เห็นไหมพอศัตรูตายนะครับ ผีขึ้น ศัตรูตายผีขึ้นอย่างที่บอกนะครับ ulti เนี่ย ulti ผีอันนี้คือ skill บึ้มบ้ามเห็นปะ โอ้โหแล้ว ulti มันรีเร็วมากทุกคนสังเกต ulti รีเร็วชิบหาย คือรัวๆได้เลยอ่ะ คล้ายๆเทซี่เลยครับ แล้วเพิ่มโล่เพิ่มโล่เพิ่มฮิวไปเรื่อยๆคือเล่นจริงอ่ะโหดจัด เอางี้ตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากกดเลยนะครับแต่ใครที่กดมาแล้วจะใช้แล้วก็สามารถมาแนะนำเพื่อนในที่ผ่านมาได้นะครับว่าเป็นยังไงแนะนำให้กดไหมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับคลิปนี้ก็เป็นว่าประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาจัดเต็มแน่นอนขอบคุณทุกคนมากนะครับถ้าใครอยากดูกันจบฝากกดไลค์กด subscribe ตามเราสำหรับ เอ ที เอฟ Journey ยังอยู่ยังเล่นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นไรพลาดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมมาสมัครเป็นชาวเกลือกดเข้าร่วมชุมชนที่ใต้คลิปเลยนะครับมีสัญลักษณ์เกลือต่อท้ายชื่อให้เท่ๆเลยนะแล้วก็ใครที่สมัครก็ขอให้ไม่เกลือตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับ